เอาวิธีการเฮ็ดตะขอสายรัดจากยางในรถมาฝากพี่น้องครับผม ผมสิใช้เป็นลวดเชื่อมมาทุบให้เหลือแต่เหล็กครับ แล้วก็ใช้คีมมาดัดให้มันเป็นโตเกียวก่อนครับพี่น้อง แบบนี้ครับ บัดนี้ผมสิหักออกข้างๆแบบนี้เด้อพี่น้อง แล้วก็มาหักโค้งกลับแบบนี้ครับผม เพื่อสิเฮ็ดเป็นหม่องยางในสอดครับ ความกว้างก็เอาตามขนาดของยางเด้อพี่น้อง อันนี้ผมใส่เป็นยางรถจักรยานครับ โค้งกับมาหากันแล้วก็ให้พี่น้องพันคอแบบนี้ครับ พันไปจากสองสามรอบครับพี่น้อง พันเรียบร้อยแล้วก็มาบีบๆแต่งๆให้มันเข้ารูปเข้าทรงมันครับ แล้วก็ตัดส่วนที่บ่ต้องการออกครับผม กดๆปลายที่มันโผล่ให้มันแนบจักหน่อยครับ เรียบร้อยแล้วก็สิได้เป็นรูปทรงนี้ครับผม สวยงามเลยครับพี่น้อง แล้วผมสิเอายางในมาใส่แบบนี้ครับผม สอดเข้าไปประมาณห้าเซน แล้วก็พับลงแบบนี้ครับ แล้วผมสิเอาลวดเชื่อมอีกเส้นหนึ่งที่งอไว้แล้วครับพี่น้อง เอามาใส่แบบนี้ครับผม เพื่อรัดไว้บ่ให้สายยางในมันหลุดออกได้ครับ ลวดเชื่อมก็สิมีความแข็งแน่พี่น้อง ดัดยากครับผม ใส่คีมบีบเข้าไปเลยครับ บีบแห้งๆครับผม เพื่อให้มันบีบสายยางในได้แน่นดีครับ บีบทางนั้นแล้วก็มาบีบอีกทางนี้ครับพี่น้อง บัดนี้ผมสิใส่คีมมาหักลวดม้วนขึ้นแบบนี้ครับพี่น้อง ผมสิม้วนกลับอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งคลิปเลยครับผม เรียบร้อยแล้วก็มาตัดส่วนที่มันยาวออกครับ ใส่คีมหนีบๆแล้วหักได้ง่ายเลยครับผม แล้วก็บีบๆแต่งๆอีกรอบครับ ผมสิรัดแบบนี้อีกเปาะหนึ่งเพื่อความแข็งแรงครับพี่น้อง แต่ว่าเปาะเดียวก็เหลือเฟือแล้วล่ะครับ ที่ผมเฮ็ดสองเปาะก็เพื่อความสวยงาม อีกอย่างลวดมันเหลือหลายครับพี่น้อง ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียการเฮ็ดตะขอสายรัด เอามาฝากพี่น้องเด้อครับ แข็งแรงพร้อมครับผม มาลองเอาคีมดึงเบิ่งครับพี่น้อง แน่นติ๊กบ่มีหลุดบ่มีหลุด พี่น้องก็สามารถเอาไปรัดของท้ายรถมอเตอร์ไซค์หรือรถกระบะได้สบายครับผม คลิปนี้ผมเอามาเฮ็ดให้เบิ่งแค่หัวเดียวเด้อครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ขอบคุณครับ